คำถามคือมีคนสงสัยว่าใช่ผู้กำกับโจ้ตัวจริงหรือเปล่าคะเพราะดูเขาผอมพี่ไม่กัน
เพราะเขาดูสังเกตแม้กระทั่งใบหูรอย
ใช่ ใช่
ผมก็ว่าก็อย่าไปคิดมากครับ
ไฝ
นั่นโดยส่วนใหญ่คลิปเหล่านี้มันน้อยที่มันจะหลุดจากคนภายนอกนะคนภายในมันเป็นกลยุทธ์ของตำรวจในการทำคดี นะครับคนเห็นคลิปนะออกมาเนี่ย บอกกันเลยโอ้ยคนนั้นปล่อยฉันเอามาได้รับการร้องเรียนนะได้รับการร้องเรียนผมกลัวว่าคนที่รับการร้องเรียนเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยน่ะจะไม่รับการคุ้มครอง ไอ้คนที่พูดอ่ะเป็นกองกำลังติดอาวุธเหรอเป็นตำรวจติดทหารทหารที่มีกองกำลังติดอาวุธไปคุ้มครองตำรวจชั้นผู้น้อยตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นหลักกลยุทธ์นะทางก็เรียกว่าการสืบสวนสอบสวนในรูปแบบใหม่ยุคตำรวจใหม่เขามีการอบรมมีการสอนเรื่องนี้นายตำรวจรุ่นใหม่ๆในการสืบสวนทำคดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็มาประเด็นของผู้กำกับโจ้นะครับอีกเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นคือเรื่องตรงเรื่องก็คือว่าใครเป็นคนปล่อยคลิป ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าคนปล่อยคลิปเป็นใครไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คำถามคือมีคนสงสัยว่าใช่ผู้กำกับโจ้ตัวจริงหรือเปล่าคะเพราะดูเขาผอมพี่ไม่กัน
เพราะเขาดูสังเกตแม้กระทั่งใบหูรอย
ใช่ ใช่
ผมก็ว่าก็อย่าไปคิดมากครับ
ไฝ
ครับเสียงที่ให้สัมภาษณ์ที่ผมเห็นแล้วก็ผมเจอตัว คงไม่มีฝาแฝดมั้งครับคงไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรก๊อปปี้ตัวมาโคลนมา ผมผมผมว่าไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ไปไม่ก็ผมกับโจ้นั่นแหละครับถูกแล้วครับ
ก็ยืนยันว่าเป็นตัวจริง ค่ะ
<laughs>
หลายคนกำลังรู้สึกว่าคดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญ และก็เริ่มจะมีความลึกลับซับซ้อน นอกจากจะมีประเด็นหลักในเรื่องของการฆาตกรรมแล้ว ยังมีแนวโน้มที่จะวุ่นวายในเรื่องประเด็นของการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ที่กำลังเป็นเรื่องที่คลุมเครือถูกตั้งคำถาม แล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังสั่นคลอนความศรัทธาต่อคนที่อยู่ในวิชาชีพกฎหมาย ทั้งคนที่เป็นทนายความและคนที่เป็นตำรวจจนกระทั่งหลายคนครับพากันโกรธแค้นหดหู่แล้วก็สิ้นหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้น และออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเป็นต้นว่าตำรวจเลวๆมีอีกเยอะในสังคมไทย สิ่งที่น่ากลัวก็คือตำรวจนี่แหละโจรในเครื่องแบบมีอำนาจอยู่ในมือจะทำแบบนี้กับใครก็ได้ เสื่อมมากตำรวจไทย โจรทั่วไปคือโจรแต่ตำรวจคือมหาโจรพึ่งพาไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้น่ากลัวกว่าโจรอีก แล้วก็มีบางคนเอาถ้อยคำที่ใช้กันในต่างประเทศมาโพสต์ เราจะขอให้ใครช่วย ถ้าตำรวจเป็นฆาตกรซะเอง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องสะท้อนได้ดีสำหรับความรู้สึกที่ประชาชนมีต่อตำรวจ ในฐานะอดีตข้าราชการตำรวจครับผมต้องขอบอกว่าการกระทำของตำรวจในคดีนี้เหี้ยมาก เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ไม่มีในแบบฝึก ไม่มีสั่งสอนกันในหลักสูตรตำรวจหลักสูตรไหน คนที่ทำทำจากความชั่วช้าสามานในเบื้องลึกของจิตใจตัวเองล้วนๆ แม้ตัวผู้ตายจะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็ตาม และแม้มีตำรวจบางนายออกมาบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นวิธีการปกติในการสืบสวนคดียาเสพติดเพื่อให้ผู้ต้องหาซัดทอดไปถึงรายใหญ่ และไม่มีวิธีอื่นใดที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากับวิธีนี้ก็ตาม
ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการยืนยันไปแล้วทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีการยืนยันว่าคลิปที่มีการออกมานะครับก่อนหน้านี้นะ ว่าไม่ใช่ผู้กำกับโจ้ผู้กำกับโจ้ที่มามอบตัวที่กองปราบปรามเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง พ่อผอมซึ่งตอนนี้ก็รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเป็นผู้กำกับโจ้ตัวจริงฮะไม่ใช่ตัวปลอม นะครับต่อมา เรื่องของคลิปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย นะฮะมีคนบอกว่าเป็นมาจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นคนปล่อยคลิปผมเรียนแต่แรกก็ไม่ใช่ นะครับต่อมาเนี่ย ก็มีรายงานของสื่อต่างๆนะครับบอกว่าคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยเป็นนายตำรวจยศพันเอก เท่ากับนะฮะทางผู้กำกับโจ้ อยู่ในโรงพักเดียวกัน นะครับและต่อมาอีกนะก็บอกก็บอกว่าการปล่อยเนี่ยเพื่อต้องการแย่งผลประโยชน์เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันอยู่แล้วอยู่กับผู้กำกับโจ้ นะครับอยู่ในโรงพักเดียวกัน นะครับจึงมีการแย่งชิงอำนาจกันในโรงพัก ในขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันตำรวจปล่อยคลิปผู้กำกับโจ้จมน้ำดับเนี่ยมันมีข่าวที่เกิดขึ้นมาบอกเป็น fake news นะชี้ที่มาของคลิป รองผู้บัญชาการตำรวจนะครับ กู้คลิปจากผู้กำกับโจ้จมน้ำตายเป็น fake news นะครับลั่นเตรียมเอาผิดคนปล่อยข่าวมั่วชี้ตรวจสอบแล้วไม่มีเหตุนายตำรวจจมน้ำแต่อย่างใด นะครับจากข่าวที่ว่ามีตำรวจ ปล่อยคลิปวงจรปิดผู้กำกับโจ้ถูกซ้อม ผู้ต้องที่ซ้อมผู้ต้องหายาเสพติดจมน้ำเสียชีวิตนั้นเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคลิปดังกล่าวไม่เป็นความจริงเนื่องจากตำรวจอยู่ในภาพไม่ได้อยู่ในสังกัดของสภ.นครสวรรค์ ส่วนคลิปวงจรปิดนั้นทางตำรวจไม่ได้รับจากตำรวจชั้นผู้น้อยนะฟังให้ดีนะไม่ได้รับจากตำรวจชั้นผู้น้อยแต่ได้รับจากบุคคลไทยภายนอกไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ ทั้งนี้ขอย้ำว่านะครับข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอมหรือเฟกนิวเพราะตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นนายตำรวจจมน้ำเสียชีวิต สำหรับ กรณีดังกล่าว ก่อนหน้านี้ระบุว่ามีตำรวจสายตรวจชื่อนายทศพรแก้วเกิดหรือหมวดยิ้มเป็นผู้กู้ข้อมูลจากวงจรปิดนะครับที่ผู้กำกับโจ้สั่งลูกน้องลบทิ้ง จมน้ำเสียชีวิตที่บ้านเกิดของตนเองเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้ขอย้ำว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเตรียมหาคนปล่อยข่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและการนำเสนอข่าวของสื่อถ้านำมาวิเคราะห์ก็มีความเชื่อเป็นสองแนวทางจริงหรือไม่จริงคำตอบก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่จริง ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่อ้างอิงชื่อนะ บอกว่าคลิปดังกล่าว นะฮะ ไม่ได้มาจากผู้ใต้บังคับบัญชา ของผู้กำกับโจ้นั่นคือแรก นะครับไม่ใช่มาจากผู้ใต้บังคับบัญชามาจากคนอื่นสอง นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ นะประการที่สองก็คือว่า มีข่าวลือบอกว่าเกิดความขัดแย้งภายในโรงพักที่นครสวรรค์ นะมียศตำแหน่งเดียวกับผู้กำกับโจ้ จึงมีการตัดขาผู้กำกับโจ้เรื่องจากผลประโยชน์ภายในโรงพัก คือผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ในโรงพักอ่ะมีผู้กำกับมียศพันเอกมีอยู่คนเดียวมันไม่มีสองคนนะที่เหลือเป็นรองผู้กำกับก็คือยศพันโท ไม่มียศคนเดียวกันในโรงพักหนึ่งโรงพักมียศเดียว นะครับตอนนี้คนที่มารักษาการโรงพักของผู้กำกับโจ้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นรองผู้บัญชาการซึ่งย้ายมาจากภูธรภาคมารักษาการเป็นการชั่วคราว นะครับนั่นหมายความว่ากรณีข่าวที่สื่อบางคนเชื่ออย่างนั้นไม่เป็นความจริง นะครับแต่ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ก่อนหน้านี้ตำรวจเขามีการฝึกมีการอบรมมีการตั้งองค์กร นะครับที่ชื่อว่ากองอำนวยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการปราบปรามการกระทำผิดด้านคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหรือปอทขึ้นมานะครับ มีการฝึกอบรมตำรวจในการทำคดีอาชญากรรมของอาชญากรที่กระทำความผิดในระบบคอมพิวเตอร์และใช้หลักการต่อต้านข่าวกรอง สังเกตนะ เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้น การปล่อยภาพ การปล่อยคลิป นะครับการปล่อยกล้องวงจรปิด จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงภาพเสียงเนี่ยแต่ ตำรวจจะไม่ปล่อยเองสังเกตให้ดีไหมครับตำรวจจะไม่ปล่อยเองจะให้ บุคคลที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นทนแนะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นั้นนี่ปล่อยแทน ทำไมทราบไหมฮะ ลดกระแส ลดกระแสการทำงานของตำรวจนะครับในการถูกโจมตีและ มีความชอบธรรม ที่จะเข้าไปดำเนินคดีดังกล่าวได้อย่างสมบูรณ์ หลักนี้เรียกว่าหลักการต่อต้านข่าวกรอง นะครับ ก่อนกรณีผู้กำกับโจ้ใกล้ๆนะฮะก็มีคลิปตำรวจมีการประชุมปล่อยไปยัง กลุ่มเยาวชนปลดแอกเพื่อใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองบอกว่าตำรวจเขาเตรียมพร้อมแบบนี้นะคุณเข้ามาเขาจับกุมดำเนินคดีคุณแบบนี้นะนี่คือหลักต่อต้านข่าวกรองบางคนถามว่าโอ้ยเขามีการตัดกงตัดขงตัดขาไม่ใช่มันเป็นกลยุทธ์ของตำรวจในยุคใหม่ นะครับ ต่อมามีคลิปของผู้กำกับโจ้นะครับออกคลิปแรกมาให้ทนายคนหนึ่งปล่อยต่อมาเขามีเขาก็ปล่อยต่อคลิปสองคลิปสามคลิปสี่โดยผ่านเลยเพจเพจหนึ่งที่ชื่อว่าบิ๊กเกลียน เป็นเพจที่เล่นงานตำรวจเปิดโปงข้อมูลนั่นอยู่แล้วก็ เอามาปล่อย นะครับต่อมาก็จะพยายามไปให้ปล่อยบิ๊กเกียนก็ไม่กล้าปล่อยก็ให้ทนายสองคนปล่อยทนายสองคนปล่อยก็เถียงกันไปเถียงกันมาปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเนี่ยก็กล่าวหากันไปจนมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น นะครับเรื่องของเรื่องคือสรุปเขายืมมือในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองในเชิงการบริหารก็ยืมมือ ยืมมือใช้ นะครับแล้วก็พยายามมี fake news มีข่าวปลอมเกิดขึ้นเขาก็ตอบโต้ข่าวปลอมด้วยการบอกว่าไม่จริง นะครับต่อมาอีกมีคลิป อะไรใช่ไหมฮะ มีคลิปผู้ต้องหาหลบหนีนะครับด้วยการไปสะเดาะประตูภายในโรงพักเขาก็ใช้หลักเดียวกันในการติดตามผู้ต้องหาในการเร่งจับกุมผู้ต้องหาและให้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการติดตามผู้ต้องหาพอเห็นภาพแบบนี้พอผู้ต้องหาหลบหนีนี่นะทราบข่าวแบบนี้คนก็กลัวไม่กล้าที่จะให้การคุ้มครองนะครับให้ที่พักพิงก็จะรีบแจ้งตำรวจเพื่อจับกุมคดีมันง่ายต่อการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ นะครับนี่คือหลักการต่อต้านข่าวกรองนะครับต่อมามีภาพรถ นะฮะที่ส่งผู้กำกับโจ้ส่งไปนั่นส่งไปนี่บอกว่ารับเรียบร้อยไปส่งโรงงานแป้งจากนั้นก็พาไปมอบตัว หลักนี้ก็เป็นหลักการต่อต้านข่าวกรองนักข่าวอยู่เอามาจากไหนมากมายคือผมเป็นนักข่าวอาชญากรรมมาก่อนได้รับรางวัลขุดคุยเบื้องหลังข่าวมาหลายรางวัล รู้ว่าทั้งหมดโดยส่วนใหญ่นะมาจากตำรวจนั่นน่ะตั้งแต่อดีตแล้ว แต่ยุคใหม่เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นภาพแต่ยุคใหม่มันเป็นคลิปวิดีโอเมื่อก่อนมันเป็นภาพก็เต็มที่ก็ไปโฆษณาไอ้ลงหนังสือพิมพ์นะครับเป็นสื่อก็ไปลงวิทยุลงโทรทัศน์นะครับถ้าเป็นเสียง นะครับนั่นโดยส่วนใหญ่คลิปเหล่านี้มันน้อยที่มันจะหลุดจากคนภายนอกนะคนภายในมันเป็นกลยุทธ์ของตำรวจในการทำคดี นะครับคนเห็นคลิปนะออกมาเนี่ย บอกกันเลยโอ้ยคนนั้นปล่อยฉันเอามาได้รับการร้องเรียนนะได้รับการร้องเรียนผมกลัวว่าคนที่รับการร้องเรียนเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยน่ะจะไม่รับการคุ้มครอง ไอ้คนที่พูดอ่ะเป็นกองกำลังติดอาวุธเหรอเป็นตำรวจติดทหารทหารที่มีกองกำลังติดอาวุธไปคุ้มครองตำรวจชั้นผู้น้อยตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นหลักกลยุทธ์นะทางก็เรียกว่าการสืบสวนสอบสวนในรูปแบบใหม่ยุคตำรวจใหม่เขามีการอบรมมีการสอนเรื่องนี้นายตำรวจรุ่นใหม่ๆในการสืบสวนทำคดีเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมคดีข่มขืนคดีไม่ข่มขืนล่าสุดมีคดีข่มขืนห้าคนขึ้นมานะครับคดีนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้นานแล้วแต่ปรากฏว่าคนร้ายมีไหนไม่รู้เป็นผู้มีอิทธิพลก็ทำไงเขาปล่อยคลิปก็ปล่อยภาพปล่อยข่าว แล้วก็เพื่อเร่งทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ภายในวันเดียวปรากฏว่าปล่อยคลิปปุ๊บจับได้วันเดียวไม่ใช่อ่ะเขามีหลักในการเดิน นะคดีความมันพร้อมอยู่แล้วแต่บางทีมันติดผู้เป็นผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยนะติดพ่อมันเป็นนั่นแม่มันเป็นนั่นจับมันก็ลำบากนะครับจะไปกดดันมันจะจะทำยังไงอ่ะจะไปไล่กดดันจับตำรวจก็ไปเสี่ยงชีวิตอีกปล่อยไปเลยออกไปตามสื่อเดี๋ยวมันก็กดดันกันเองแล้วสุดท้ายมันก็จำเป็นต้องมามอบตัว นี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครอง นะครับการทำคดีอาชญากรรมของตำรวจรุ่นใหม่ต้องชมนะผมต้องบอกว่าต้องชม ยุคของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ สุวัฒน์แจ้งยอดสุขยุคนี้นะฮะไม่ธรรมดานะเหมือนกับท่าน พลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาเพราะท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยดูแลด้านความมั่นคงมาโดยตลอดตั้งแต่สมัย พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามาแล้วนะครับจึงมีความรู้ความสามารถเรื่องนี้โดยตรงเลย นะครับที่สำคัญก็คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับ เนี่ยท่านท่านพี่ใหม่เนี่ยชื่ออะไรนะฮะชื่อจริงชื่ออะไรน้องพี่ทอมสกลรัตน์เนี่ยธีรสวัสดิ์เนี่ย นะฮะชื่อสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ยพ่อคันถือแสวงพ่อชื่อพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์ เมื่อก่อนเป็นอธิบดีกรมตำรวจนะครับเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยเขาจะทำงานเข้าขากันเลยนะในกลุ่มสำนักงานตำรวจแห่งชาติยุคนี้นะครับที่มีพลตำรวจเอกสุชาติแจ้งยอดสุข นะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ดูการเมืองอย่าไปเมืองแค่ดูแค่ตาเห็นนะครับมองการเมืองการปกครองต้องมองให้ลึก ไปกว่าตาเนื้อขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีคลายพัน เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน